ปั๊มลม ETP รุ่น ETP สองศูนย์หกห้า ลูกสูบ สอง สูบ ขนาด หกสิบห้า มิล คอจ่ายลมมาพร้อมด้วย safety valve ทองเหลืองแท้ มอเตอร์รอบเร็ว สาม แรงม้า แรงดัน แปด บาร์ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ ถังบรรจุลมขนาด หนึ่งร้อยหกสิบห้า ลิตร ผลิตได้มาตรฐาน ทนต่อทุกสภาพการใช้งาน ผลิตลมได้ สองร้อยห้าสิบ ลิตรต่อนาที แค่เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้แล้ว ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท สนใจสั่งซื้อสินค้า ทัก inbox ได้เลยค่ะ